เพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ถวายแก่สรีระของหลวงปู่ด้วยความรักและอาลัย เพื่ออนุสรณ์ถึงสมณคุณของหลวงปู่ ขอขมาลาโทษ น้อมส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่ไปสู่สุคติสถานในสัมปรายภพ ในโอกาสนี้ กระผมเอง ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณและพระสงฆ์ทุกรูป และขอเจริญพรท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้โปรดนั่งเจริญจิตภาวนาเป็นเวลาอันสมควรเพื่อน้อมส่ง ดวงวิญญาณถวายความอาลัยต่อหลวงปู่ในวาระสุดท้ายกราบนิมนต์และขอเจริญพร กราบขอบพระคุณและอนุโมทนา บัดนี้ เวลาตามหมายรับสั่ง สำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูเวรุวันพัฒนกิจอดีตเจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน ในโอกาสนี้ ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านสมมาตรโพธิปลัดจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธี ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลถวายพระสงฆ์และเป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับขอเจริญพร ในนามของคณะสงฆ์อำเภอพิบูลมังสาหารกราบ ขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้เมตตามาให้กำลังใจต่อคณะสงฆ์และเมตตามาเป็นประธานพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ในการนี้กล่าวขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีวัดปากน้ำโป่งสะพังเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ประโยค
ขอให้ทุกท่านได้ประนมมือพร้อมกันนะครับ ขอเจริญพรทุกท่านได้ยืนขึ้นครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนั่งลงครับ และกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปเมตตาวางดอกไม้จันทน์ หลังจากนั้นสวดจบโตติกาตามลำดับนะครับ
กุศลธรรมา